สวัสดีฮะท่านผู้ชม วันนี้มาเปิดศึกเดือดครับ เวทีต้องลุกเป็นไฟครับ ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆครับ มหาเทพหมัดมัจจุราชจากแดนสยามครับปะทะฮิรากินะครับนักชกดาบ แดนซามูไรครับจากแดนอาทิตย์อุทัยครับจากประเทศญี่ปุ่นครับนี่ฮะโอ้โห บัวขาวเจอกับฮิรากินะฮะ มาคู่นี้ชกกันสามยกนะฮะท่านผู้ชม คืนนี้ครับคือศึกตัดสินครับศักดิ์ศรีของสองตำนานลูกผู้ชายฮะจากดินแดนแห่งดอกซากุระนะครับเขาคือนักสู้สายซามูไรครับผู้ไม่เคยยอมแพ้ครับ เจ้าของฉายาครับ ฮิรากิครับนี่ครับนักสู้จากแดนซามูไรเจอกับบัวขาวจากประเทศไทยครับขึ้นมาต่อยขวาบัวขาวเลยโอ้โห มา ต่อยต่อยซ้ายลำตัวบัวขาวครับ เดินเข้าหาบัวขาวนะออกหมัด แท็กซ้ายไปฮะบัวขาวถีบออกครับต่อยซ้ายขวามาเตะขวาหนึ่งเตะซ้ายครับตัวทีฮะหมายบัวขาว ต่อยอุ้ยต่อยขวาลำตัวบัวขาวครับบัวขาวคืนซ้ายลำตัวคืนมาถีบออกครับบัวขาวมา จิ้มซ้ายลำตัวครับมาบัวขาวจิ้มมาเตะขวาหนึ่งทีฮะโอ้โหมา
He's smart.
ฮิรากินะฮะมา จะทนหมัดทนแข้งได้สักแค่ไหนครับอุ้ยต่อยขวาสวยครับบัวขาว ฮิรากิต่อยขวาไม่ถึงครับ มา จังหวะออกหมัดฮะจังหวะออกหมัด แม่แกต่อยยังไงครับแม่เตะซ้ายไปหนึ่งทีฮะฮิรากิ โดนถีบออกครับบัวขาวถีบออกนะฮะสวยฮะมานี่ฮะ บนเวในสังเวียนก็คือเพชรฆาตจริงๆครับบัวขาว ผู้ไม่เคยปราณีใครครับมายังไม่ออกอาวุธเยอะนะฮะยกที่หนึ่งอยู่ครับ จังหวะถีบออกอย่างเดียวครับบัวขาว ถีบออกครับ ต่อยฮะฮิรากิ อุ้ยนี่ครับคือเตะแข้งซ้ายขึ้นไปครับโอ้โหมาสนั่นเวทีครับดอกนี้ฮะโอ้โห ถีบครับถีบอย่างเดียวบัวขาวเตะซ้ายแล้วครับโอ้ยเต็มร่องแข้งครับดอกนี้ฮะโอ้โหบิดออกมาครับมา สวยฮะโอ้โหเตะ เตะได้รุนแรงครับบัวขาว นี่ครับจังหวะถีบปั๊บโอ้เข้าไม่ถึงครับฮิรากิ จะเข้ามาต้องเจ็บยอมเจ็บตัวนะครับเตะซ้ายสองสองแข้งครับบัวขาว ฮิรากิเข้าไม่ถึงตัวฮะ แย่ครับกรรมการมา วงนอกดีกว่าฮะชัดเจนออกอาวุธได้ชัดเจนฮะมา จังหวะเดินเข้าหาฮิรากิเคลียร์ขาหน้าครับบัวขาวทีบหนึ่งทีครับต่อยไม่ถึงครับฮิรากิ บิดออกมาครับเวียงโอ้โหมาบิดไปล้มไปเลยนะฮะ มา เดินเข้าหาฮิรากิ เดินไปหาแข้งบัวขาวนะครับ รอจังหวะออกแข้งซ้ายครับนี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายสองแข้งครับท่านผู้ชมมา แกเตะอย่างกับหั่นผักนะครับนี่ครับบัวขาวเตะซ้ายแล้วครับโอ้ย ทีบอลโอ้โห โอ้ยฮิรากิยืนนิ่งครับยังไงฮะจุกไหมครับ มา ไม่จุกครับเดินเข้าหาโดนซ้ายหมัดขวาของบัวขาวไปหนึ่งทีฮะฮิรากิ โดนต่อย จังหวะเตะแข้งซ้ายบัวขาวนะมา แย่ครับกรรมการ มา ถีบออกครับบัวขาว ถีบหาจังหวะเตะนะครับมา นี่ฮะหันหลังให้อย่าไปทำครับสปิริตนักกีฬาครับบัวขาวไม่ทำคู่ต่อสู้หันหลังให้นะฮะ มาเตะซ้ายโอ้ย เต็มหน้าอกครับผู้ชมเตะอัดแขนมาเลยครับดูบัวขาวเตะฮะโอ้โห แกเตะบดแขนมาเลยครับมา นี่ครับเตะแข้งซ้ายโอ้ย ฮิรากิไม่ไม่ไม่บังนะครับโอ้โหเอาแขนรับเดี๋ยวก็รู้เรื่องฮะ มาแยกครับกรรมการมา ต้องอย่างนี้ครับ ให้มันเห็นโทษๆกันไปเลยครับ ยืนให้เตะให้เห็นเห็นต่อยมาครับฮิรากิเตะซ้ายครับบัวขาวมามา ยังไงอาทิตย์ นักชกแดนจากอาทิตย์อุทัยครับ จากญี่ปุ่นทั้งหมดยกที่หนึ่งครับมา โอ้โห นี่ฮะ โอ้ย ยอดนะยกแรกยังไม่ทันครบเลยครับมา นึกว่าจะมีนงมีน็อกมีนับครับยังไม่มีให้เห็นครับท่านผู้ชม ยังไม่ออกอะไรมากนะครับ ยกแรก มาดูภาพช้าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับยกที่หนึ่งฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายนี่ครับอัดท่อนแขนนะโอ้ย เตะบ่อยๆนี่แขนล้านะครับ แขนล็อกได้นะโอ้โห ดีไม่ดีแขนหักนะท่านผู้ชม ปังอุ้ยดอกนี้เข้าหน้าครับมา ไม่เห็นครับดอกนี้โอ้โหเตะซ้ายเข้าหน้าคือ ฮิรากิยังยืนรับสภาพได้นะโอ้โห โอ้ยบัวขาวแม่งโหดจริงๆฮะ ไปฮะปังโอ้ย แข้งซ้ายหน้าแกเตะได้หนักหน่วงจริงครับท่านผู้ชม มา มาต่อเกมมาที่ยกที่สองครับคู่นี้ชกกันสามยกนะฮะ ฮิรากิมันฝ่ายเดินเข้าหามันเดินครับเตะซ้ายครับบัวขาวมา มาเตะซ้ายอุ้ยลอยหน้าขาฮิรากิครับมา มา บัวขาวบอกถนัดนักเนี่ยเตะขาฮะโอ้โห แยกครับกรรมการนั่นแหละฮะ มา ออกมาต้นโทษครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โห ฮิรากิรับครับมาพอบุญรับครับตอนนี้โอ้ย มา ยังแข็งแรงแข็งแกร่งครับ ยังยืน รับได้นะฮะ โยกเข้าหาเตะซ้ายอุ้ยสวยครับ แกเตะตีเข้าขวาครับบัวขาวมา แยกครับกรรมการแยกออกมาฮะนี่ฮะ บัวขาวถอยตั้งรับเตะซ้ายแล้วโอ้ยเต็มแข้งครับมาดอกนี้ฮะเตะซ้ายสองทีโอ้โห มาเต็มร่องเอวแดงหมดแล้วครับแหม เตะซ้ายอีกแล้วโอ้ยฮิรากิแกไม่บังนะไม่ยกขาบังครับบังไม่เป็นหรือเปล่าครับโอ้โหนี่จังหวะเตะซ้ายก้านคอฮะเตะซ้ายแล้วบัวขาว ซ้ายทั้งแถบครับดูครับหวดซ้ายทั้งแถบโอ้ยยืนเป็นกระสอบซ้ายครับตอนนี้ครับโอ้ยซ้ายครับคุณผู้ชม โอ้โห แกยืนให้เตะเลยนะครับฮิรากิ แน่นอนฮะมามีเท่าไหร่เตะมาฮิรากิบอกเตะมาลูกพี่มาเตะมาลูกพี่โอ้ยซ้ายดอกนี้ครับท่านผู้ชมมา อุ้ย ไม่ยันครับไม่โอ้โห ไม่มีแสดงอาการครับฮิรากิเตะซ้ายแล้วบัวขาวสวยฮะโอ้โหโอ้ยแทงเข้าซ้ายขวาคืนมาโทษทีฮะโอ้โห บัวขาว มาฮิรากิมีแทงสวนมานะครับ โยกออกก่อนฮะแยกครับกรรมการมาปล่อยให้ขึงตั้งนานครับ มา จังหวะ เป็นล็อกกันนะฮะ เตะเตะซ้ายมาจริงๆครับโอ้โหเตะซ้ายมาครับบัวขาวถนัดนักแลครับเตะซ้ายนี่ครับโอ้โหซ้ายหน้านี่หนักหน่วงจริงครับบัวขาวฮิรากิเดินเข้าหาครับไม่สนฮะยอมมาทนให้โดนเตะครับเพื่อจะไปต่อยบัวขาวโอ้โหนี่ครับลงมาอยู่ข้างล่างครับฮิรากิมาแยกออกมาฮะเดินเข้ามาครับฮิรากิเสียบเข่าขวาเตะขวาให้คืนครับโอ้โหสวยฮะมาเสียบเข่าขวาบิดออกมาครับบัวขาวจังหวะนี้ต้องแยกครับมาอยู่ข้างนอกดีกว่าฮะฮิรากิฝ่ายเดินเข้าหาอยู่นะครับมาเอาหน้าท้องไปรับแข้งบัวขาวตีเข่าขวาบัวขาวมาจังหวะนี้ฮะแยกครับกรรมการมาช้าเหลือเกินครับมามวยทำอะไรกันไม่ได้แล้วครับเตะซ้ายนี่ครับข้างนอกวงนอกฮะชัดเจนกว่าครับมาทำไงฮะแม่บังไม่เสียบครับแม่ฮิรากิแยกสิครับหมดยกที่สองครับมากำลังเดือดนะท่านผู้ชมโดนแข้งบัวขาวไปเยอะครับฮิรากิแต่ยังยืนทนอยู่ได้นะครับมาดูภาพช้านี่ครับอุ้ยเตะซ้ายหน้าเตะหนักครับบัวขาวดูครับเต็มร่องแข้งจริงครับไม่มีบังฮะไม่บังครับดูครับโอ้โหเอาโดนตรงไหนเล็งตรงไหนโดนตรงนั้นครับนี่ครับบัวขาวเตะฮะแข้งซ้ายจริงๆฮะนี่ครับบัวขาวบัญชาเมฆนะครับสมัยที่นำศิลปะแม่ไม้มวยไทยไปโชว์พี่น้องทั่วโลกได้เห็นความอันตรายของศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนี่ครับบัวขาวเบอร์หนึ่งเมืองไทยนะปัจจุบันนะครับบัวขาวหนึ่งฮิรากิครับนักชกจากแดนซามูไรครับนักจากประเทศญี่ปุ่นฮะมาดูเกมกันชกยกสุดท้ายครับยกที่สามฮะมายกสุดท้ายนะท่านผู้ชมเดินเหมือนเดิมไหมฮิรากิเตะซ้ายครับบัวขาวโอ้โหมาเตะเป็นกระสอบทรายแล้วครับอะไรโอ้ช่วงให้น้ำครับเดินเข้าไปหามาจังหวะตีไหมไม่ตีครับกลัวผิดกติกากลัวผิดกติกานะครับบัวขาวไม่ตีฮะมาเล่นวงนอกดีกว่าครับชัดเจนฮะจังหวะรวบนะฮะนี่ครับไม่ปล่อยกระทุ่มลงไปเลยครับเอออย่างนั้นครับบัวขาวมากอดอยู่ได้ครับทุ่มลงไปเลยเตะซ้ายหนึ่งทีครับมาจิ้มเข่าซ้ายมาครับฮิรากิตีเข่าขวาขึ้นครับบัวขาวมันอึดอัดอึดอัดเหลือเกินครับมามาขอให้ได้เตะนะครับบัวขาว แยบแท็กซ้ายออกมาเตะซ้ายหนึ่งทีครับเล่นการคอสักทีครับมาเตะซ้ายครับสองคำแข้งครับโอ้โหมา มา มันอึดอัดจริงๆครับยังไงครับเตะ เตะครับบัวขาว เตะสิครับเตะสิครับได้นะครับซ้ายซ้ายสองแข้งครับซ้ายสามแข้งครับโอ้ยแม่ฮิรากิคืนนี้โยนเข่ามาครับนี่ครับจับทุ่มลงไปครับบัวขาวกระแทกล้มลงไปฮะ มา
He almost knows where Nakajima's going
อึดอัดใช่ไหมครับเตะซ้ายครับอ่ะ กอดก็ไม่ได้ครับยังไงเอากอดห้ามตีครับผิดกติกาเขาครับ แยกสิครับกรรมการโอ้โหเอาต้องแยกแล้วฮะ ไม่มีการทำอะไรครับมาเว้นวงนอกฮะ มาฮิรากิเดินเข้าหาฮะตอนนี้ เตะซ้ายสวยครับโอ้โหเต็มร่องแข้งครับแข้งซ้ายตรงนี้ฮะ เข้าไปรัดอีกแล้วครับมา นักมวยไม่กล้าทำให้กลัวผิดกติกานะครับ
Holding on, he's got to be hurting.
เดี๋ยวตุกติกตุกติก มาน่าเห็นไหมกรรมการเตือนนี้แล้วครับ ห้ามกอดนะฮะมาอย่างนั้นครับต้องเตะครับนี่ครับเตะอย่างเดียวครับบัวขาว ต่อยครับฮิรากิ แยกครับ แยกครับโอ้โห แยกสิครับกรรมการโอ้โห มา
Crowd here at the Ariake Coliseum.
ออกมา มันอึดอัดจริงๆครับเตะขวาไปบัวขาวมากวาดล่างเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โหสวยฮะ มา มายังไงครับบัวขาว เตะอีกได้ไหมครับ ให้หายงงหายสงสัยครับเตะแข้งซ้ายสองของแข้งครับโอ้โห มาตัวงอเป็นกุ้งนะครับมาเตะราคาโชว์ด้วยนะครับนี่ฮะ มาเตะอีกทีครับโอ้ยเตะอีกทีครับมา มาฮิรากิเดินเข้ามายิ่งเตะยิ่งชอบครับยิ่งเจ็บยิ่งโดนยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับฮิรากิ โอ้โหมา มา
Yes, yeah.
นักชกจากแดนสมุไรเตะซ้ายนะโอ้ยโดนแข้งซ้ายบัวขาวครับต่อยก็ต่อยไม่ถึงครับรัดออกมานี่เหวี่ยงเออล้มไปเลยครับไม่ต้องมายืนกอดกันให้กรรมการเตือนฮะ นี่ถ้าล้มไปงี้ไม่ไม่เตือนฮะ มา ชกต่อได้นี่เป็นไงฮะจริงๆครับเห็นไหม อย่าไปกอดนานครับเดี๋ยวกรรมการเตือน แยกครับแยก ปลายยกนะฮะมา หมดยกพอดีครับมาคู่นี้อาจกันสามยกนะฮะ นี่ครับมาดูการตัดสินนะฮะ ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับฮิรากิครับนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ชกกันสามยกนะฮะ เตะซ้ายนี่ไม่มีบังครับฮิรากิ บัวขาวเป็นฝ่ายเอาชนะฮิรากิไปนะครับโอ้โห สุดยอดครับสุดมันจริงๆครับ สมัยยัง ห้าวนะครับบัวขาวนี่ฮะ